เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Nu Channel เช่นเคยตามเดิมวันนี้ผมจะมาเล่นมินิเกมซ่อนแอบเอ้ยไม่ใช่ Lucky Block กันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ครับใส่รหัสก่อนนะครับ เริ่มจากตอนแรกครับพิมพ์ตามเลยครับ แป๊บนึงครับปึ๊บ แล้วก็จะขึ้นมา อันนี้ชื่อครับ เอ้ย นี่ครับพิมพ์ตามเลย นี่ครับ ดูอันนี้ pe dot นะครับดูครับ เอ้ยผิดผิดผิด แล้วก็ cz นะครับ โอเคครับพิวครับเล่นแล้วครับ นี่นะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บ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 หนึ่ง มันจะมาในอีกสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่รหัสกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับพิมพ์ตามได้เลยนะครับ อยู่ไหนวะรหัสอ๋อนี่ครับ ทับครับ นี่ครับพิมพ์ตามก่อนนะ อันนี้จะเป็นการใส่รหัสนะครับพิมพ์มานี่เลย แล้วก็ตามด้วยรหัสของคุณนะครับ ใครจะเอาตามผมก็ได้ครับ มาพิมพ์อีกครั้งหนึ่งครับใครจะเอารหัสตัวเองก็ได้ครับ ปึ๊บ โอเค จอยครับจอยปึ๊บ นี่ไปครับ มินิเกม Lucky Block ครับ ขอไปเลือกก่อน อ่ะแหลก แป๊บนึงครับ โอเคครับก็กลับมากันต่อครับไปเลือก seed ได้เลย นี่ครับ มันจะที่จริงมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ฆาตกรนะครับ เนี่ยครับ Lucky Block War เป็นยังไงไปชมกันเลย Lucky Block War Lucky Block War Lucky Block War แป๊บแป๊บ เฮ้ยแป๊บแป๊บนึงครับ โอเคครับเราก็กลับมากันต่อกับมินิเกม Lucky Block War ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ อ๋อต้องไปเลือก seed ตรงนั้นนะครับ โอ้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  โอ้ นี่มาแล้ว เลือก seed ได้เลย แป๊บนึงครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เวลารอก่อนนะ นี่ครับ นี่ครับ Lucky Block มันจะเป็นรูปฟองน้ำนะครับ โอ้ค้างค้าง นี่ครับแป๊บนึงครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรา เริ่มเลยครับ โอ้โห ตอนนี้มีผู้เล่น6คนเอาไม่ได้เลย อ๋อได้อันนี้กับกระจก อันนี้ได้อะไร เอาไม่ได้อะไรเลยครับ อ๋อได้อีกแล้ว ต่อไปเอาอันนี้ ปึ๊บ อ๋อไม่ได้ อันนี้ได้ อะไรเอ่ย Ender Pearl อันนี้อะไรเอ่ย เกาะ diamond อันนี้อะไรเอ่ย ไม่มี มันไปแล้วครับ เราจะรออะไรครับไปครับเกาะกลาง ว้าว แป๊บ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  โอ้โหแหลก เรามาแล้วนาย ไม่ต้องกลัว ปึ๊บ เอาชิบหาย ไม่ ไปตรงนี้ก็ได้ครับปึ๊บ โอเค แล้วก็ไปทุบ Lucky Block กันได้เออไม่เราชนะ เราชนะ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  ครับ10 9 8 7 6 5 4 3มินิเกมที่2ครับ1เริ่ม ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่5คนนะครับ ปึ๊บได้อะไรไม่ได้ ปึ๊บได้อะไรได้ธนู